สวัสดีครับ ช่างแตกจักรพงษ์นะครับ เจ้าเก่าเหมือนเดิมนะครับ ฝาก สั้นๆกดติดตามช่างในช่องทาง YouTube Channel นะครับ แล้วก็ YouTube นี่ก็ชื่อ แตกจักรพงษ์เลยนะครับ แล้วก็ซ่อมจักรได้ by ช่างแตกแฟนเพจนะครับ Facebook นะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิม ง่ายๆสั้นๆนะครับ ผมจะมาให้ดู จักรนะครับที่มันระบบน้ำมันเสียหายนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมากลูกค้าจะบอกว่ามันเย็บปกติแหละนะครับ แต่ตัวของมันเองมันไม่ปกตินะครับ คราบของน้ำมันเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือผมแบบสดๆเลยนะครับ ผมเพิ่งแกะแทงออกนะครับ ซึ่งนะครับมันจะทำให้จักรติดฝืดนะครับ พวกนี้คราบเหนียวๆพวกนี้ก็คือเกิดมาจากสาเหตุ ที่เราไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันมันเลยนะครับ คือไม่รู้ว่าจากสาเหตุอะไรแหละนะครับ ก็คือ มันไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันทำให้ระบบน้ำมันเสียหาย ก็คือน้ำมันที่มันมีอยู่ในแท้งเนี่ยนะครับ มันเน่านะครับ พอมันเน่าแล้วมันก็จะเกิดคราบ เป็นตะกันแบบนี้ ซึ่งเป็นงานที่ยากนะครับ ต้องมานะครับ ไล่สายน้ำมันพวกนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำมันมันเดินเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็เสียหายหมดแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่จักรที่หยุดใช้งานนะครับ ใช้งานบ่อยใช้งานประจำแต่เขาไม่เปลี่ยนน้ำมันนะครับ ทำไมผมถึงลงคลิปเปลี่ยนน้ำมันทำไมถึงผมถึงเน้นที่ระบบน้ำมันของจักรอุตสาหกรรม เพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะครับ ก็นะครับ วันนี้ผมมาแบบให้ดูแบบสัก 4-5 นาทีว่าการเอาออกจริงๆเนี่ยนะครับ บางคนบอกว่า มันเอาออกยาก นะทำไมถึง คิดค่าซ่อมอะไรอย่างเงี้ยแพงเนี่ยมาดูนะครับ กว่าที่ช่างจะ เอาออกก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีน้ำยาที่ละลายตัวคราบพวกนี้แต่มันนานนะครับ ก็ใช้วิธีขูดออกก่อนอันดับแรกนะครับ ขูดคราบที่มันเหนียวๆเนี่ยนะครับ คือตอนนี้ผมถอดแทงออกมา มันก็จะอยู่ในสภาพนี้ไอ้ตัวเกจวัดน้ำมันละลายไปแล้วนะครับ อันนี้คือปั๊มน้ำมันนะครับ ส่วนไอ้ตัวกรองอยู่ข้างหลังไม่ต้องพูดถึงครับ เปื่อยนะครับ อันนี้เราต้องมาขูดก่อน คือขูดเอาให้มันได้แบบ อันนี้ที่สุดก่อนนะครับ ถ้าเราลงพวกทินเนอร์พวกอะไรเลยเนี่ย มันจะทำให้เปลืองทินเนอร์นะครับ เราต้องมาขูดก่อนนะครับ ขูดแบบคือแบบเหมือนกับทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ จากคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบใส่คนนะครับ จากตัวนี้นะครับ เป็นจักรโค้งนะครับ จะเป็นมะเร็งน่าจะระยะสุดท้ายนะครับ ระยะสุดท้ายนี่หมายถึงว่าเกินเยียวยาก็คือทำให้ล้อเนี่ยนะครับ หมุนแทบไม่ไปเลยนะครับ มันฝืดที่ตรง ทุกชิ้นส่วนของเขานะครับ ช่างจะให้ดู ข้างใน เนี่ย ไฟจ้าเกิดนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ น้ำมันก็เป็นสีเขียว ชิ้นส่วนข้างในของเขาเนี่ยถูกไอ้พวกตะกันนะครับที่มันเป็นน้ำมันเน่าคราบเหนียวๆเนี่ย ทำลายหมดเลยนะครับ แล้ว ทำไมถึง เป็นแบบนี้ก็มีแค่สาเหตุเดียวก็คือระบบน้ำมันเขาสูญเสียไปก็คือเราไม่ค่อยคือไม่ได้เปลี่ยนเขา นานเลยนะครับอันนี้คือลงคลิปบ่อยๆเพื่อที่จะให้เพื่อนๆช่างเย็บตระหนักถึง ระบบน้ำมันของจักรเย็บอุตสาหกรรมหรือจักรกงอุตสาหกรรมจักรลาเหมือนกันทุกจักรนะครับ เป็นเหมือนกันทุกอย่างถ้าเผื่อเรา พร่องไปเรื่องระบบน้ำมันของจักรแล้วเนี่ยนะครับเหยียบแล้วไม่ขึ้นเหยียบแล้วเขียวเนี่ยเราต้องรู้แล้วล่ะครับว่าข้างในไส้ในเขาเนี่ยมีปัญหาแล้วเราต้องเรียกช่างนะครับ เราต้องเรียกช่างเพื่อที่จะให้เขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้หรือไม่ก็ทำเองผมมีคลิปอยู่ใน YouTube กดเข้าไปตรงที่แตกจักรพงษ์แล้วก็พิมพ์เข้าว่าวิธีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันจะมีตั้งหลายคลิปเลยนะครับประมาณนี้ ถ้าเผื่อเราไม่เปลี่ยนนะครับค่าใช้จ่ายหรือค่า maintenance เนี่ยนะครับ จะสูงนะครับเพราะว่ามันต้องล้างต้องอะไรให้มันกลับมาได้ 60-70% เหมือนเดิมเนี่ยถือว่ายากนะครับและชิ้นส่วนต่างๆอย่างอื่นเนี่ยเสียหายหมดเลยนะครับเพราะโดนไอตัวคราบตะกันเนี่ยเขาจะกัดก่อน ตัวทองเหลืองยังสู้เขาไม่ไหวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับ ก็คือมาไม่ได้พามาซ่อมนะครับไม่ได้ดูเทคนิคการซ่อมแต่ให้มาดูพื้นฐานของ ปัญหาของจักรที่เจอแบบช่วงนี้เจอเยอะนะครับมีแต่เคสหนักๆนะครับ ซึ่งลูกค้าก็อาจจะมีการเร่งงานซ่อมมาแต่ คนที่เร่งก็คือ ปกติแล้วนะครับผมทำงานนะครับทำงานให้ร้านนะครับผมมีเวลาทำแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับถ้าเร่งก็คือผมจะปล่อยผ่านเลยทันทีนะครับ ผมขอรับเจ้าไหนที่ไม่เร่งนะครับที่เขามั่นใจในฝีมือแล้วก็ ไว้ใจช่างในการที่จะให้ทำให้เป็นจักรได้จากสภาพแบบนี้ และให้เขาเย็บได้ในสภาพที่ดีนะครับวันนี้ก็มาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะครับระบบน้ำมันสำคัญนะครับกับตัวจักรอุตสาหกรรมเพื่อนๆอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่างด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาได้ยินเสียงก็พอเนาะนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ